กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิต เพิ่มขึ้น 6% ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 5.4% ส่วนดัชนี PPI พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานเพิ่มขึ้น 4.5% ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบรายปี จึงเป็นที่น่าจับตาว่าเดือนมีนาคมนี้ FED หรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา จะจัดการอย่างไรกับการขึ้นดอกเบี้ย มาตามนัดเศรษฐกิจแบบณัฐนัด สวัสดีค่ะ